せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。
ขี้เกียจขับรถทำยังไงดี อี พี นี้มีคำตอบค่ะ ให้เพื่อนๆกดตัว P ขึ้นมาเพื่อที่เปิดแมปทีนี้เราอยากจะไปตรงไหนเอ่ย สมมติว่าเราอยากจะไปตรงนี้ แล้วก็กด E X E E X C เพื่อออก โอเค จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆกดที่ตัววอลแหวนได้เลย ปุ๊บ มันก็จะทำการขับรถให้เราเลย เขาก็จะขับไป เอ้ย เกือบชน ประมาณนี้ ไว้ลองไปใช้กันดูนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไปแล้วจู้